ใครที่เกิดวันเสาร์พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ดวงคนวันเสาร์ประจำเดือนธันวาคม 2568 ครับ มาดูกันด้วยสิ่งนี้ครับไพ่พลังตัวเลข งานธุรกิจจะเป็นอย่างไรหนอ คนวันเสาร์ช่วงธันวางานธุรกิจคนวันเสาร์เป็นแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้ก็ต้องมีเหนื่อยนะครับ เพราะงานจะมีให้ทำหลากหลาย ชื่อเสียงก็เด่น หรือการพัฒนานวัตกรรม เรื่องใหม่ๆ เกิดขึ้นในการงานธุรกิจที่ทำก็ถือว่าไม่ได้มีตัวเลขเงินแบบอู้ฟู่แต่ความก้าวหน้าชัดเจน ไม่ว่าท่านจะทำงานหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก้าวนี้ก็จะเป็นก้าวที่ดีทำให้ปีต่อไปยิ่งดีขึ้นไปอีก ถัดมาความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดนะครับไม่ว่าที่บ้านที่ทำงานคนใกล้ชิดลักษณะไหนก็ตามพลังงานจะเป็นอย่างไรของคนวันเสาร์ ถ้าแบบนี้บางทีมันมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คือคนรอบข้างบริวารมิตรใกล้ชิดอาจจะนำโชคนำโอกาสดีมาให้ ก็ขอให้ตอบสนองคนรอบข้างดีๆ เหมือนการช่วยเหลือหรือน้ำจิตน้ำใจหรือการพบปะอะไรบางอย่างนะครับ บริวารคนสนับสนุนค่อนข้างเด่น ถือว่าความสัมพันธ์รอบข้างดี เอาละถัดมาครับ เรื่องเงินและโชคมีหรือไม่ เงินและโชคของคนวันเสาร์ธันวาคม 2568 นะครับถือว่าการเงินเข้มแข็งดีนะครับ ยิ่งถ้ามีโครงการเกี่ยวเรื่องทำบุญ การได้ใช้เงินในเรื่องกุศลเนี่ยก็จะเด่นเรื่องนี้ด้วย ทีนี้พลังคุ้มครองเรื่องการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่ ฉะนั้นเรื่องการเงินคงไม่มีปัญหา แต่อาจจะได้ใช้ทรัพย์ในการช่วยเหลือคนเด่นไปทางนั้น ส่วนถ้าเกิดอยากเสี่ยงโชคต้องมีความรู้สึกแรงจริง ๆ ว่ามันมีโชคกับเลขไหนแล้วค่อยซื้อเลขนั้นเป็นไปได้ครับ ทั้งหมดนี้คือดวงคนวันเสาร์เดือนธันวาคม 2568 ขอให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ